พี่นิกกี้สวัสดีครับ อ่า เอฟ ซี คิดถึงพี่นิกกี้ครับพี่นิกกี้หายไปไหนครับ เอฟ ซี ถามว่าพี่นิกกี้หายไปไหนครับ ไม่เคยได้ยินน้องแรงตายนี่ไงแรงอยู่ พี่นิกกี้หายไปไหนครับ อ๋อพี่นิกเออว่ะเออนะพี่ไอ้ผู้จัดการโกบอยนี่อ๋อ ผู้จัดการพี่นิกกี้ก็คือ ชื่ออะไรแล้ววะ ไปดูหน้าไบโอพี่นิกกี้นะครับ อ๋อพี่นิกกี้เพิ่งเลิกงานผมก็เพิ่งเลิกงานพี่วันนี้โดนไปสิบแปดหลุมอะ เออคุณส้มใช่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 คุณส้มเออ ใช่ใช่ใช่ อ่าคุณพี่ส้มกับโกบอย วันนี้ผมโดนไปสิบแปดหลุมอะพี่ พี่เคิลน็อกไปแล้วพี่เคิลน็อกไปแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยขอบคุณที่ติดตาม ไอ จี กับ TikTok ผมครับ ส้มเสียงหลังชาอันนั้นไม่ใช่แล้ว คุณส้มแต่ไม่เคยเห็น เนื้อเปล่าสิบแปดหลุม ก๊อปดีอย่าไปเนื้อดิ เจอหลุมสิบเก้าไหม อ่าไม่เจอไม่เจอ อย่าเจอดีกว่า อยากถ่ายก่อนเกม ลิเวอร์พูลแมนยู อ่า อืม ปรึกษาครีเอทีฟเลยพี่ ปรึกษาครีเอทีฟเลยครับพี่ ร้อนมากใช่ไหมไหมอ๋อวันนี้สามสิบห้าองศาครับ วันนี้สามสิบห้าองศา อยากดูคลิปก่อนเกมลิเวอร์พูลแมนยูไหมนี่ นิกกี้ขึ้นไลฟ์ไหมคะแป๊บหนึ่งคิดถึงอุ้ยแสดงว่าวันนี้แบบคนคิดถึงพี่นิกกี้ เยอะจัดอะผมเห็นแบบถามหาพี่นิกกี้ทั้งวันเลยอะ ตอนนี้หินทำตำแหน่งอะไรในบริษัทเป็นตากล้องครับเป็นตากล้อง ดีครับขิงก่อนติก็ดีครับ วันนี้น้องบ่าวเหรอนะเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยพี่เพิ่งแบบกลับมาจากสนามกอล์ฟอ่ะ อยากดูไลฟ์นิกกี้แดงเดือด นายน้อยชวนสาวๆมาดูบอลที่บ้าน เออ อย่าไลฟ์เลยเดี๋ยวแมนยูแบบชนะไงกลัวแบบแมนยูชนะ ลิเวอร์แล้วแบบ แฟนบอลลิเวอร์ทำใจลำบากไง น้องบ่าวแพ้หรือชนะ ฮะ น้องบ่าวแพ้หรือชนะ อ่า โกบอยครับโกบอยไปเล่นครับ โกบอยไปเล่นครับวันเกิดได้ไปทองหล่อไหมไปครับ อยากให้ถ่ายคลิป กูไรแน่มันจริงนี่โอ้แมนแมนยูชนะอยู่แล้วพี่ แมนยูชนะอยู่แล้ว เชื่อผมอะ ไม่มีบูโน่ด้วยดักเลยคาเซมิโร่ก็ไม่มี เมสันเมาส์ก็เอาอะไรมา เอาอะไรมาไอ้นี่วะ เฮ้ หนักแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับเรายังมี แม็กควายโอนาน่า แล้วก็มีมาร์เซียล มีเบอร์เก้าคนเดียวก็เอาอยู่ อย่าให้พาใครมาดูที่บ้านวันจริง อย่าให้เอา เอาใครดีวะ เอาใครดีวะ เอฟ ซี เอาใครดีอ่ะ เอาใครดีอ่ะ โอ้ยดูไม่ทันเลยอ่ะ มีโกลันมีจีนวยมีพลอยมีชาชม จีนวยจีนวย โกลัน เอาหมดไม่สนใครเอาได้เหรอ โกลันโหเยอะมากพี่ สาวคนอื่นดูบอลไม่เป็นมั้ง คุณไอซ์คุณไอซ์ไหนอะไอซ์ปีชยาเหรอครับ <laughs> ชาชมบนเหา ดับเบิลยู เจ ไม เออพี่ ดับเบิลยู เจ ไม ก็น่าสนนะ แฟนหงที่ดูบอลเป็นดิ โกลันโกลันโกลัน เอาคนที่ไม่รู้เรื่องมางานก่อยอีก เป็นกำลังใจ กำลังไล ชาชมกำลังไล เอาชาชมตีกันอีกแล้วเหรอ ใช่เหรอไม่มี ไลฟ์ไหนๆชาชม สวัสดีครับสวัสดีสามร้อยคนนะครับฝากติดตามหน่อยนะครับเข้ามาแล้วนะครับตั้งเป้าไว้นะครับก่อนปีใหม่ครบสองหมื่นนะครับก็พยายามจะมาไลฟ์ทุกวันนะครับ เอาผู้หญิงที่ดูบอลเป็นจริงๆมาดีกว่า เนาะมันจะได้สนุกเนาะ ลันไม้ เออ ดับ บี จี ไม ก็น่าสนุก โหเมนเยอะเลยพี่ ดับ บี เจ ไม พลอย ไมพูดถึงรูปเกมได้ ดับ บี เจ ไม พูดถึงรูปเกมได้ อุ้ยแสดงว่าในนี้ก็แบบ เอฟ ซี พี่มาเยอะมาก โอ้ยพี่ก๊อฟสวัสดีครับพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟสวัสดีครับโอ้ย น้องบ่าวคนดูสามร้อยไปดูเพื่อนก็ เอฟ ซี พี่นิกกี้เนี่ยแหละแบบเอ่อคอยติดตามไหม พี่เพียวสวัสดีครับดีครับน้องสวัสดีครับพี่ ชาชมไลฟ์ไปก่อนหน้านี้ว่ากลับมาแล้วอ้าผมเข้าไปดูแล้วชาชม เอาพ่อป๋องมาดีกว่าสนุก เออหรือว่าดูบอลรูปแบบใหม่เอาป้ารัตนากับ อ่าป้าลีน่าจัง โอ้เยอะมากสาวอินฟูสาวลิเวอร์ ใครอ่ะถ้าเป็นอินฟูที่เชียร์ลิเวอร์พูล มีใครบ้างอ่ะ เออ อินฟูที่แบบเชียร์ลิเวอร์พูลนี่มีใครบ้างอ่ะ ไม่ไม่เอา <laughs> ดับเบิลยู เจ ไม เลยอ่ามี ดับเบิลยู เจ ไม มีโกลันอ่าใครอีกที่แบบเชียร์ เชียร์ลิเวอร์ มาดามแป้งโหไปไม่ถึงอ่ะดิ ทัก ดับเบิลยู เจ ไปล่ะ ไม่รู้ว่างไหมโอ้ยน่าสนุกน่าสนุก กิฟจังเออกิฟจังผมรู้จักกิฟจัง <laughs> รันดูบอลไม่เป็น ดับเบิลยู เจ มาดีกว่า เฮ้ยดูบอลมันฝึกกันได้ หน่วย มาจะมาตีกับนิกกี้อะดิเอ้ยก็สนุกอะดิถ้าตีกันอะแบบ แต่ตอนไลฟ์ ว่าจะชวนรันอ๋อก็คือพี่จะชวน ดับเบิลยู เจ มามาถ่ายก่อนเกมใช่ไหม และตอนไลฟ์อ่ะ จะชวนน้องรันใช่ปะ แบบนี้ใช่ไหมพี่ อ่า มาด่ากันเป็นชั่วโมง อ๋อเออแบบนี้ก็น่าสนใจพี่เพราะว่าพี่ไมค์แกก็น่าจะวิเคราะห์บอลได้ อ่าวางแผนจัดตัวได้ กำลังกลับบ้าน คุยก่อนเกมแบบพ่อป๋อง ไลฟ์กับน้องรันดีกว่าครับ ใช่พรุ่งนี้นะครับอ่าคลิปพ่อป๋องจะลง พรุ่งนี้นะครับ พี่นิกกี้เฉลยแล้วนะครับผมผมว่าจะไม่เฉลยแล้ว พรุ่งนี้มีคลิปพ่อป๋องให้ดูกันนะครับ สิบเอ็ดโมงตรงนะครับเจอกันที่ช่อง YouTube พี่นิกกี้นะครับ ตอนแรกผมจะไม่ spoil ไงพี่นิกกี้ spoil ไปแล้วก็พูดได้แล้วไง ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้มีพ่อป๋องเรือจ้างนะครับ on นะครับ ไปดูกันได้สนุกสนุกมากหัวเราะทั้งคลิปอ่ะ มันต้องขิงกันถึงจะสนุก ฝาก เอฟ ซี ไปดูด้วยนะครับ เอฟ ซี ชวนจีนวยไหนหน่อยเขาไปนี่นี่เขาไปธุระนี่ถูกแล้วไลฟ์กับคนดูบอลเป็น เอาคนดู เป็น เฮ้ยดีดิหัวร้อนมันจะสนุกไง นายน้อยไปแจมกลุ่มแฟนผีบอลจีเนียสดูบอลกับเน็ตประมาณนี้ ตอนไลฟ์อยากให้ คนดูบอลเป็น เนาะก็แบบ สมมุติว่าบอลกำลังแข่งแข่งอยู่ก็แบบ อวดกันไปข่มกันมา ชวนทะเลาะกันมันจะได้แบบมีสีสันเนาะ โมโมก่อนเตะมันเป็นรายการของพ่อป๋องไงต้องขอแบบมาทำต้องไปขออนุญาตเขามาทำอ่ะ เพื่อแบบรีรันใหม่ อยู่ๆเราจะไปเอาเอาชื่อมาใช้มันไม่ได้ นะบัฟกันไปบัฟกันมาแบบโหมึงยิงได้แค่นี้เหรอลิเวอร์เล่นได้แค่นี้เหรอแมนยูโอ้ยกองหลังกะจังอะไรเงี้ย จีนวยทักมาชวนกูไลฟ์ว้ายตายแล้ว อ่าเขาหายไปแล้วนี่พี่ ทักมาเมื่อไหร่พี่ <laughs> รายการเออต้องไปขอเจ้าของรายการอะโมก่อนเตะที่พี่นิกกี้เคยบอกไง โมนไม้ด่ายับแน่ เอา บอกเขาขึ้นไลฟ์ดิเดี๋ยวผมลงให้เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะได้ตามไปดู ไลฟ์เลยไลฟ์เลยเดี๋ยวผมลงไลฟ์ให้เดี๋ยวผมตามไปดูเพราะผมก็จะหลับแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไม่ไหวแล้ว โดนไปสิบไม่ไม่กูอาบน้ำก่อนอ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวผม ผมไลฟ์รอพี่ก็ได้แล้วพอ จีนวยขึ้นไลฟ์ผมก็ลง <laughs> ไม่ไหวเพลีย ใช่พี่ผมก็เพลีย แดดโคตรแรงวันเนี้ยสามสิบห้าองศา แจ็คโปรดิวเซอร์เจ้าของใช่ต้องไปขอพี่แจ็คโปรดิวเซอร์ มีข่าวว่าขิงกันเลยตีกันจริงๆเลยเด็กผีกับเด็กหงส์ มันเป็นสีสันไงเรามองการแบบ เขาเรียกว่าอะไรหยอกล้อหรือว่าข่มหรือว่าล้อกันอะเป็นสีสันของฟุตบอล เนาะ นายหายเลยวันนี้พี่นิกกี้เขาไปถ่ายงานเพิ่งกลับไป แล้วมันจะไม่บินเหรอครับโมกอนเตะ ช่องบินตอนนั้นเราก็ทำแบบ soft ๆไปพี่แต่ว่ายึด ยึดโครงสร้างของโมกอนเตะไว้เข้าใจ ยึดแบบแนวทางหรือว่าไอเนี่ย รูปแบบของรายการอะ เอาไว้ ถ้าทำจริงๆอ่ะก็เราก็ต้องระวังให้เยอะๆไลฟ์กับสาวๆ ถูกกับ ได้อ๋อ <laughs> ทำใหม่ดีกว่า เดี๋ยวทัวร์ก็ลงรูปพี่ อีละ น้องบ่าวชวนชีนวยมาไล่รอนายครับ เออเนาะ เปลี่ยนดีกว่าแบบโมก่อนเตียบ ไม่รู้อ่ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับลูกพี่อ่ะเอออย่าทำอะไรอื่น ก็เราต้องทำแบบไอ้นี่ไงทำรูปแบบที่ไม่หื่นไงแต่เป็นโมก่อนเตะที่แบบเอามาบัฟกันเอามาแบบ มาคุยเรื่องฟุตบอลอะเนาะแต่คือเอาสาวที่แบบเป็น สายอินฟูที่แบบรู้เรื่องฟุตบอลอย่างเช่นแบบ ใช่ทำแบบดีๆอ่ะคือแบบอ่าเข้าถึงได้ทุกวัยแบบ เด็กที่ดูบอลก็คือสามารถไอ้นี่ได้ เด็กเด็กแบบที่เพิ่งหัดดูบอลอ่ะ อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณสำหรับหัวใจครับขอบคุณครับขอบคุณ อุ้ยหลายคนเลยอ่ะขอบคุณครับเออเอาแบบน่ารักนะ แล้วแบบ อืมบอลมันมีสัปดาห์ละครั้ง แบบแต่ละอาทิตย์ก็แบบ เอาสาวๆแนวน่ารักเอาสาวๆแบบหัดดูบอลมา มีแบบขึ้นว่าแบบ โม้ก่อนเตะ สอนดูบอลอะไรเงี้ยแบบเด็กที่แบบอยากดูบอลแต่ว่าดูบอลไม่เป็นไม่มีใครสอน ควร รายการควรเปลี่ยนชื่อใหม่ ก็เออมันก็ได้นะ มันก็ได้แต่คือ โม้ก่อนเตะน้องเราฟอง โม้ก่อนเตะเจ้าหญิงเธอ ไอ้นี่ไงอ่าชื่ออะไรนะเด็กสเปอร์อะ โบนัสปะโบนัสปะ น้องโบนัสปะที่ไปอยู่ อังกฤษแล้วอะ รายการขิงก่อนเตะดีกว่าเออเนาะแบบขิงกันนะเอามาขิงกันเอาไม่อยู่ไทยนี่ใช่ใช่ไม่อยู่ไทยแล้วครับเขาไปเรียนต่อ